ทุกคนมาเล่นเกมทายท่าเต้นกันค่ะ เพลงนี้มาจากเกาหลีนะคะ เพลงที่หนึ่ง ไม่มีเสียงนะคะ เพลงนี้ตอบอะไรคอมเมนต์มาเลยนะคะ เพลงต่อไปนะคะ เพลงต่อไปนะคะ คอมเมนต์มาเลยนะคะ เพลงต่อไปเดี๋ยวคิดแป๊บหนึ่งนะคะ เพลงนี้ได้แล้วนะคะ เพลงต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เพลงนี้เพลงอะไร คำตอบทั้งหมด ถ้าเกิดว่าตอบถูกหมดก็อาจจะได้รางวัลก็คือการกดไลค์ในคลิปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย คอมเมนต์คำตอบมาด้วยนะคะ